กรมอนามัยเองเขาก็ออกมาพูดถึงการทานข้าวเหนียวมะม่วงคือจริงๆมันดีแหละที่คนมาส่งเสริมเพียงแต่ว่าก็มีความจำเป็นที่จะต้องทานในปริมาณที่มันพอดิบพอดีอะนะซึ่งท่านอธิบดีกรมอนามัยก็บอกว่าคือช่วงหน้าร้อนเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงเป็นเมนูยอดนิยมที่หากินได้ง่ายคือมะม่วงสุกกินแล้วคลายร้อนยิ่งแช่เย็นๆนะ
ดี อา ใช่ โอ๊ยฉ่ำ
ออกมามันอร่อย ร่างกายมันจะสดชื่นคือเนื้อมะม่วงสุกก็มีวิตามินมีแร่ธาตุใช่ไหมคะวิตามินเอ
ๆใช่ มี
เบต้าแคโรทีนบำรุงสายตาด้วย
วิตามินอี ซีเลเนียม
อ่าอ่ามีใยอาหารช่วยในการขับถ่ายวิตามินซีสารต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายทางด้านผู้อำนวยการสำนักโภชนาการเขาก็เลยแนะสามวิธีทานอย่างไรให้ไกลความอ้วนสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงนะข้อแรกเลยคือผู้ที่มีสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยกินข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอาหารว่างได้ประมาณ
อ๋อ
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมแคลอรี่ต่อวันคือให้แบ่งเป็นมื้อเล็กๆข้าวเหนียวมูนสักห้าสิบกรัมหรือว่าหนึ่งทัพพีหนึ่งทัพพีที่เราตักข้าวปกตินะคะให้พลังงานหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่แล้วแล้วก็มะม่วงสุกครึ่งผลพอ
อืม อา
อ่านะคะให้พลังงานหกสิบกิโลแคลอรี่รวมกันแล้วก็จะเท่ากับสองร้อยกิโลแคลอรี่ซึ่งก็ใกล้เคียงกับพลังงานของอาหารว่างในแต่ละวันคือถ้าคิดง่ายๆก็เหมือนเวลาเราไปซื้อตามร้าน
อุ๊ยครึ่งผลนี่ก็เยอะนะ อา
ข้าวเหนียวมะม่วงจะแค่นิดเดียวแล้วก็มะม่วงครึ่งหนึ่งแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นมื้อไหนถ้ากินข้าวเหนียวมะม่วงไปแล้วต้องงดของหวานชนิดอื่นนะคะ
ใช่ อา ใช่
และออกกำลังกายช่วยเผาผลาญพลังงานด้วยถ้าใครที่มีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนต้องหลีกเลี่ยงเนื่องจากว่าข้าวเหนียวมะม่วงให้พลังงานสูงอย่างที่บอกไป
ใช่ ใช่
และข้อแนะนำอีกอย่างคือให้กินช่วงกลางวัน
เพราะว่ามันจะได้เผาผลาญไปตั้งแต่ช่วงเวลากลางวันถึงเย็น
จ้าเพราะว่าช่วงเวลากลางวันเป็นช่วงที่ร่างกายต้องใช้พลังงานไง
อืม
ทำกิจกรรมไปตลอดนะคะเลี่ยงกินตอนมื้อเย็นเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมทำเราไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรแล้ว
ถูกต้อง กินแล้วนอนนั่นเอง
เออนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นไขมันสะสมตามร่างกายได้ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงต้องระมัดระวังเพราะว่าข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันค่อนข้างสูงผู้ป่วยโรคไตหลีกเลี่ยงกินมะม่วงสุกเพราะมีโพแทสเซียมสูงนะคะกินข้าวเหนียวมะม่วงให้อร่อยแบบไม่เสียสุขภาพก็ต้องกินแบบพอประมาณกินไม่มากไม่บ่อยเกินไปกินให้มันสมดุลกันอะนะ
อืม จริงๆ หรือ หรือถ้าเอาจริง ๆ นะครับ ถ้าเป็นมื้อของว่างเหมือนที่พี่พูดเนี่ยจริง
อืม
ๆ ข้าวเหนียวมะม่วงสามารถจะกินแทนมื้ออาหารหลัก
เออ
ได้เลย เพราะว่าพลังงานมันสูง แคลอรีมันสูง
ใช่
หรือถ้าเกิดอยากกินมากจริง ๆ แนะนำว่าให้กินข้าวเหนียวแต่น้อย ๆ กินมะม่วงเยอะๆ
เออแต่ก็ก็ในปริมาณที่กำลังพอดีนะ
อามากกว่า อา ใช่ๆๆอาใช่ๆ
พอมากไปก็มีน้ำตาลอีกนะคะเพราะต้องระมัดระวังแล้วก็ออกกำลังกายเป็นตัวช่วยด้วยละกันในการเผาผลาญพลังงาน
ที่พูดมาเนี่ย ทุเรียน มะม่วงสุก
อืม
ขนุน น้ำตาล เต็มที่
<laughs> เยอะหมดเลย
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก